สวัสดีครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งความคืบหน้านะครับการสร้างพระนั่งเมืองของ วัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัดมหาสารคามครับ ที่เห็นนี่ก็จะเป็นพระเกศนะครับที่อยู่ส่วนบนสุดของพระเกศนะครับที่ได้มีการหล่อไป ประมาณเดือนที่แล้วนะครับตรงนี้ก็จะเทด้วยทองเหลืองทั้งหมดนะครับซึ่งช่างก็ได้เอาทองเหลืองเป็นแผ่นหนาครับมาประกบกันนะครับ แล้วก็สิเชื่อมให้ติดกันนะครับซึ่งก็ คาดว่านี่ก็เสร็จแล้วเสร็จภายในบ่นานเนาะครับแต่ว่าก็ ที่เห็นนี่ขนาดค่อนข้างใหญ่เลยครับอันนี้คันเว้าภาษาบ้านเฮาคือจุกผมนะครับจุกผมที่อยู่บนสุดมวยผมนะครับจะเป็นลักษณะของส่วนที่อยู่บนสุดของผมเหนือผมไปอีกครับซึ่งวัสดุก็สิเป็นทองเหลืองนะครับเป็นทองเหลืองแผ่นขนาดใหญ่นะครับมาประกบกันนะครับ ซึ่งก็มีความหนาค่อนข้างหลายอีหลีครับ โดยทีมช่างเองก็ ใช้พื้นที่ที่อยู่ด้านหน้าวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับซึ่งเป็นที่ที่กำลังก่อสร้าง อาคารพิพิธภัณฑ์อาคารที่ท่านพระครู หลวงพ่อสุริยันนี่ก็สิได้มา ให้พรให้ศีลอยู่ศาลาหลังนี้นะครับที่กำลังสร้างเป็นหลังใหม่นี่ครับอยู่ด้านหน้าของ สถานที่ก่อสร้างพระนั่งเมืองนี่ครับเนี่ยครับขนาดจุกผมที่เห็นเนี่ยครับเทียบกับตัวคนครับถือว่าใหญ่ครับปกติเราก็สิเห็นปลายผมปลาย ส่วนบนสุดของพระพุทธรูปเนาะนี่คือ นี่ขนาด สูง168เมตรครับส่วนบนก็จะประมาณนี้ครับ ต้องบอกว่าการก่อสร้างนี่ก็มีหลายส่วนนะครับเช่น ที่เห็นนี่ก็จะเป็นศาลา2ศาลานะครับซึ่งกำลังเร่งก่อสร้างครับ
พอกัน ช่างมาจากไหนครับเนี่ย
ช่างไหน ช่างศาลาหรือช่างพระ
ช่างศาลา
ช่างศาลามาจากแพร่
โอ้มาไกลเลยมันเป็นของคล้ายๆกับเหนือเนาะ
เหนือค่ะช่างเหนือเนาะ
บอกไม่ตรงศาลามันก็คล้ายๆไปทางของเหนือผมว่านะ
เออเขียนแบบออกมาหลวงพ่อชอบหลวงพ่อเล่าให้ฟังจะเอาแบบนั้นแบบ
หลวงพ่อเป็นคนไอ้นี่เองเลยใช่ไหม
คนสารคาม คนกันทะลัก
หลวงพ่อเป็นคน คล้ายๆกับ ออกแบบเองใช่ไหม
ออกแบบ ว่าอย่าได้อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้
แล้วก็ ดูเสาโอ้ยเยอะว่ะ
เนี่ยครับให้เบิ่งบรรยากาศการ
มาเที่ยวรอบหน้ามาดูเสาใหญ่
ก่อสร้าง หลักๆเลยก็จะเป็นไม้ครับไม้ขนาดใหญ่
เสาใหญ่
คือเสาเดียว
หลายส่วนนี่ก็คือ ใส่เสาหลายต้นเฮือนนะครับ ก็กำลังเร่งก่อสร้างครับ
น้องอยู่นั่นใช่ไหม เห็นไหม ก็โอเคนะกว้าง
แต่เมื่อกี้ หลวงพ่ออยู่ตรงนั้นอ่ะ
เหรอ
ตัวจริงเลยเห็นว่าแบบมันใช่ เมื่อกี้เป็นจูงควายเข้าไปข้างใน
เหรอ
เท่าที่สอบถามนะครับช่างนี่ก็คือเพิ่นได้มาจากทางเหนือครับมันเป็นศิลปะคล้ายๆไปทางเหนือเนาะทางเหนือไปทางพม่าจั่งซี้ครับก็สิใช้สร้างทางพู้นครับก็สิมีความเชี่ยวชาญ ด้านศาลาประมาณนี้ครับด้านหน้าที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นสถานที่ก่อสร้างพระนั่งเมืองนะครับซึ่งก็ตอกเสาเข็มไว้เป็นหลายจุดแล้วครับ
เป็นการก่อสร้าง พระนั่งเมืองนะครับ จังหวัดมหาสารคาม ที่วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ
ครับด้านในวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับก็จะมีที่เห็นเพิ่มเติมขึ้นมาก็จะเป็นพระพุทธรูปครับซึ่ง
ปีนนะ
น่าจะเป็นเนื้อทองแดงเนื้อทองเหลืองแล้วก็ ถือว่าเป็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่ครับน่าจะประดิษฐานที่ศาลาหลังใดหลังหนึ่งที่กำลังสร้างอยู่ครับนี่ครับสวยงามอีหลีครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับนี่คือมาอัปเดต ล่าสุดของวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับว่า มีหยังคืบหน้าซะแหน่เดี๋ยวสิอัปเดตเรื่อยๆนะครับขอบคุณที่รับชมครับ
ฮะ